แถบๆนี้ก็จะปลูกนะฮะทุเรียนกันอยู่แล้วนะครับทำสวนผลไม้นะฮะเนาะ วันนี้ผมอยู่ตำบลท่าใหม่นะครับอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับพี่น้อง มาดูที่ดินเปล่านะฮะหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่สองไร่กับสิบเอ็ดตารางวานะฮะ เป็นดินเดิมนะครับปรับถมไว้นานแล้วนะฮะ ตอนนี้ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็นะฮะต้นกฐินนรงค์นะครับก็ขึ้นนะฮะ อยู่บนบริเวณที่ดินนะครับ บริเวณด้านในที่ดินนะครับพี่น้องก็มีสระน้ำจืดอยู่หนึ่งลูกนะครับ เนื้อที่ประมาณเกือบร้อยตารางวานะฮะใช้ในการเพาะปลูกได้นะครับ แล้วที่เห็นไกลๆโน้นนะครับ ที่ดินที่ปรับถมไปแล้วนะฮะของเพื่อนบ้านเราเองนะครับ เดิมทีที่ผมมาดูที่แรกเนี่ยฮะ จะเป็นลักษณะของนะครับ ที่นานะฮะ แต่วันนี้ปรับแล้วถมแล้วสวยทีเดียวนะครับ จะทำบ้านจัดสรรหรือเปล่านะฮะความเจริญมาถึงแล้วเนาะ ของเรานะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะติด ถนนนะฮะสองด้านนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูถนนนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะ ด้านมุมของที่ดินของแปลงนี้นะครับเนาะ ขออนุญาตเดิน ขึ้นมาบนที่ดินนะครับ ของ เพื่อนบ้านนะฮะ ด้านบนนะครับของสระน้ำของเรานะฮะ บริเวณนี้นะครับที่กล้องนะครับแพนมาให้พี่น้องดูนะฮะ นะฮะด้านข้างตรงนี้นะฮะจะเป็นทางหลวงเทศบาลอีกหนึ่งเส้นนะครับ อยู่บริเวณหัวมุมนี้นะครับพี่น้องครับ เพียงแต่ว่าสภาพของ นะฮะทางเนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดใช้งานเนาะก็ยังเป็นสภาพของป่านะฮะอยู่ นี่ฮะบริเวณชิดแนวกอไผ่ใหญ่ออกไปนี่นะครับ แล้วก็ชิด บริเวณที่ดินของเพื่อนบ้านเราด้วยนะฮะ บริเวณแนวเขตของที่ดินด้านท้ายนะครับพี่น้องจะมาสิ้นสุดนี่นะฮะ ที่หลักโฉนดนะครับหลักสุดท้ายนะฮะ ข้างหน้าพี่น้องนะครับ จะเป็นหลักปูนนะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ โดยสังเกตง่ายๆนะฮะก็จะมีเรื่องของนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะฮะ ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ เป็นแนวเขตนะครับ กับ ต้นตาลนะฮะ บริเวณนี้นะครับ คือจะสุดแนวเขตนะครับเนาะ หน้ากว้างของที่ดินนะครับพี่น้องครับประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็จะไปบานข้างหลังหลักโฉนดหลักแรกอยู่ตรงนี้เด้อ นะ จากนั้นนะครับ จากหลักนี้ก็จะนะฮะ ยาวไปจนถึงเสาไฟ ด้านหน้าพี่น้องนู่นแหละครับ ที่ดินบริเวณแถบนี้นะครับส่วนมากนะครับ ชาวบ้านที่นี่ก็จะทำในเรื่องของสวนผลไม้นะฮะ ทำสวนทุเรียนนะครับ สวนผสมนะฮะ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้อง ที่ดินเปล่านะฮะสองไร่กับสิบเอ็ดตารางวาแปลงนี้นะฮะ เปิดทำการขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาท หนึ่งล้านแปดแสนบาทเอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับ ที่พี่น้องสนใจนะฮะ ก็สามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต้อเล่นที่ดินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปหน้าแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ